Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ นี่นะครับผมมี แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 28 สิงหา 2564 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับงวดวันที่ 27 นะครับ เข้า เด่น 8 รูด 9 วิ่ง 9 นะครับ เข้าทั้ง 3 นอยเลยนะครับนอยพิเศษเข้าวิ่งเข้าเด่น 8 นะครับนอยปกติกับ VIP เข้ารูด 9 กับวิ่ง 9 นะครับ เรามาคำนวณงวดประจำวันที่ 28 พร้อมกันเลยนะครับเพิ่งผมคำนวณไว้แล้วนะครับผมจะคัดมาให้เน้นๆนะครับผม เป็นสูตร 2 ตัวตรงนะครับ เลขพิเศษนะครับหน่วยพิเศษ จะมี 7 1 1 7 5 7 7 5 หน่วยปกตินะครับ จะมี 0 5 5 0 1 4 4 1 VIP นะครับ 6 4 4 6 5 7 7 5 จะเหมือนกันเลยนะครับพิเศษกับ VIP นะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับเลขเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทั้งพิเศษปกติ VIP นะครับ เลข น้อยละ2ชุดนะครับไปกลับก็4ตัวนะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับเด่น เลขเด่นนะครับ เด่น5วิ่ง7รูด7 เด่น5วิ่ง7รูด7นะครับทีเด็ดอยู่ที่ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับเข้าเกือบทุกหน่อยนะครับ ส่วนเลขพิเศษปกตินะครับคัดให้แล้วนะครับส่วนใครที่จะเอาไป เล่นเอาทั้งหมดไปเล่นทุกหวยทุกหน่อยนะครับ ก็จะไม่เยอะนะครับ1 2 4 4 12ตัวนะครับ หน่วยละ12ตัวถ้าเอาไปรวมกันไปเล่นนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเล่นทุกหน่อยไปเลยนะครับ เข้าทุกครั้งนะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ